ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ยืน กระชับวงล้อมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีประชาชนเนี่ยบางส่วนก็มายืน สอบถามเจ้าหน้าที่บ้าง มีการพูดคุยบ้าง แล้วก็มีการชูป้ายต่างๆนะคะ แต่ในส่วนของทางด้านจากแยกปทุมวันเองเนี่ยก็มีประชาชนนะคะ มวลชนเนี่ยมาจากฝั่งปทุมวันเนี่ยกำลังเคลื่อนเข้ามานะคะ คุณผู้ชมจะเห็นภาพตรงด้านหน้าเนี่ยค่ะกำลังมีกลุ่มมวลชนนะคะ เข้ามา บริเวณจุดนี้ค่ะ พี่ขอหนูขึ้นไปอยู่ด้วยหน่อย ฮัลโหล อยู่ด้วย
คิมเบอร์รี่ระวังค่ะคิมเบอร์รี่
โอ้ คุณผู้ชมภาพอาจจะตะกุกตะกักนิดนึงเราขึ้นมาอยู่
ขยับเข้าไปอยู่หน้าประตูประตูพระรามหนึ่งตรงหน้าตู้ของเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เนี่ยค่ะภาพของที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้อยู่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี้คือทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะคะ อยู่ระหว่างการ คล้องแขนกันแล้วก็กระชับวงล้อมเข้ามาบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะคะ เพื่อขอให้
นะครับกำลังคอฝอกำลังคอฝอนะครับที่ใส่ชุดนะครับอุปกรณ์นะครับให้ท่านเดินบีบรักษาแนวนะครับบนถนน บนถนนราชดำรินะครับมาทางฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยนะครับกลับคืนเข้าสู่บนผิวการจราจรนะครับแล้วเราจะได้ปรับนะครับผิวการจราจรคอฝอนะครับผ้าพันคอสีชมพูนะครับห้าเก้าหน้าปฏิบัติ คอฝอผ้าพันคอสีชมพูห้าเก้าหน้าปฏิบัติ นะครับ ท่านเดินตามนะครับนะฮะนะฮะขณะนี้นะครับผมพันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุลรองผู้บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนนะครับนะครับได้รับผิดชอบนะครับให้ดำเนินการสั่งการนะครับแก้ไขปัญหาสถานการณ์นะครับนะครับบนผิวการจราจรนะครับ
รถขนลวดหนามน่ะ
นะเราจะต้องใช้ความนุ่มนวลและละมุนละม่อมนะครับขอความร่วมมือนะครับประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่อยู่บนผิวการจราจรนะครับให้กลับขึ้นสู่บนผิวการจะฟุตบาทให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะได้นะครับเปิดการจราจรไปในทางปกตินะครับไม่สร้างความเดือดร้อนนะครับไม่สร้างปัญหาการจราจรนะครับมีพ่อแม่นะครับพี่น้องบางคนจะต้องไปรับบุตรหลานนะครับจะต้องเดินทางนะครับจะต้องไปรักษาพยาบาลนะครับเขาได้รับความเดือดร้อนนะครับเนื่องจากท่านนะครับลงมาบนผิวการจราจร
ยังไม่เห็นเลยจะมีสามคน
นะครับและก็ไม่สามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติ
อะไรนะหลัวอะไรอะผัวดัวอะไรอ่ะผู้หญิงคนนึงแล้วก็ฟอร์ด
นะฮะ นะขอความร่วมมือนะครับให้กับเจ้าที่ตำรวจในการดำเนินการ
แล้วก็อีกคนนึง
นะครับเราจะดำเนินการโดยละมุนละม่อมอย่างที่ผมได้ประกาศไว้นะครับให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วนะครับทั้งกล้องภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว
ไม่เห็นมาเลยไม่มีไม่เห็นแกนนำเลย
เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับที่ท่านถ่ายกันนี่แหละครับนะครับจะเป็นหลักฐานนะครับพิสูจน์นะครับตัวบุคคลนะครับในกรณีที่ท่านอยู่นะครับในส่วนของพื้นที่ชุมนุมนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับประกาศของทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลน้องๆนะครับนักเรียนนักศึกษานะครับขอความร่วมมือนะครับนะครับเสียงนี้นะครับนะขอความร่วมมือพวกท่านทุกคนนะครับนะเราจะจัดการชุมนุมนะครับให้ดีที่สุดนะครับนะขอความร่วมมือท่านที่อยู่บนผิวการจราจรนะครับโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับของเจ้าหน้าที่นะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับให้กลับขึ้นสู่นะครับบนทางเดินเท้านะครับเพื่อเปิดผิวการจราจรนะให้รถสามารถสัญจรไปมาได้ตามปกตินะครับไม่มีปัญหาในภาพรวมนะฮะท่านที่บันทึกภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับท่านถ่ายเข้าไปนะครับนะครับในหมู่ของท่านนะครับก็มีคนของผมเหมือนกันนะครับนะฮะเราจะพิสูจน์ทราบนะครับตัวบุคคลนะครับและดำเนินคดีตามกฎหมายทุกรายนะครับกราบขอบคุณนะครับนะครับขอความร่วมมือนะครับนะท่านที่ไม่เกี่ยวข้องให้กลับขึ้นไปบนทางเดินเท้า
เอาใหม่ดีๆเนี่ย กูโพสต์แล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะ นักเรียนเหรอ นักเรียนเหรอฝั่ง
นะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับออกจากพื้นที่ที่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับกำลังคอปอนะครับ
มาสมทบไงมาจากฝั่งนู้นน่ะ
นะครับ ฝั่งบิ๊กซีราชดำรินะครับขยับแนวเข้ามานะครับในส่วนของรถเมล์นะครับที่มาจากทางประตูน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องบางคนจะต้องไปทำงานนะครับจะได้สามารถนะครับเดินทางไปรับบุตรหลานนะครับที่เลิกเรียนได้นะครับไม่สร้างความเดือดร้อนภาพรวมนะครับทุกท่านนะครับได้โปรดเห็นใจนะครับนะเราก็เดือดร้อนกันเหมือนกันนะครับนะคนอื่นเขาก็ใช้รถนะสัญจรไปมาเขาก็เดือดร้อนนะครับนะพวกท่านนะครับต้องเคารพสิทธิ์นะครับ
เออ วนไปวนมากันเนี่ย
นะในการดำเนินการนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณช่างภาพนิ่งภาพเคลื่อน นะครับในพื้นที่ถนนราชดำริในขณะนี้นะครับภาพคลิปภาพเคลื่อนไหวนะครับจะนำมาใช้เป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีพิสูจน์ทราบตัวบุคคลเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับในส่วนของผู้ชุมนุมที่ฝ่าฝืนกฎหมายทุกรายไปนะครับขอความร่วมมือนะครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเป็นเสียงประชาสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ในส่วนของขอพื้นที่บริเวณตรงจุดนี้แล้วก็ได้ ประกาศเกี่ยวกับเรื่องกฎระเบียบนะคะ
จราจรครับจราจรประสานงานกับทางประตูน้ำนะครับเพชรบุรีตัดใหม่นะครับ จราจร เพชรบุรีตัดใหม่นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้รถนะครับ รถนะครับรถเข้ามาด้วยนะครับจราจรนะครับ แยกราชประสงค์ประสานงานกับประตูน้ำ
สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ขณะนี้นะคะทางด้านขวามือของดิฉันเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาจากทางแยกปทุมวันคือตรงในส่วนของหน้าห้างพารากอนนะคะเดินมาสมทบบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะพร้อมกับพอทันทีที่มาถึงบริเวณแห่งนี้ก็มีการโห่ร้องตะโกนต้อนรับกันนะคะแล้วก็ ทางด้านเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ประชาสัมพันธ์นะคะให้ประชาชนออกนอกพื้นที่นะคะแต่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการ เอ่อเลาะ เขาเรียกว่าอะไรวะคล้องแขนกันนะคะ <laughs> เอ่อจะพยายามจะขอพื้นที่บริเวณจุดนี้นะคะแต่ก็มีมวลชนเนี่ยคือ อยู่ คล้องแขนกันเหมือนกันเป็นวงล้อมอีกชั้นหนึ่งนะคะ ประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะก็เจ้าหน้าที่ขอประชาสัมพันธ์ให้หลีกเลี่ยงการจราจรบริเวณจุดนี้นะคะรวมไปถึงเส้นทางใกล้เคียงเชื่อมต่อบริเวณใกล้เคียงสี่แยกราชประสงค์ประตูน้ำนะคะ หรือแกนนำจะอยู่คันนู้นวะ หรืออยู่จุดนู้นเนี่ย ไปมันก็บ่ได้เทิงสูงนะมันบ่เห็นเขาเขาก็บังกูก็ปวดแขนน่ะ
อันนี้ไงนี่
ใช่ไหม ไหน คนไหนวะ อ่าล่าสุดนะคะคุณ ไม้ระยองนะคะแกนนำก็เดินทางมาถึงบริเวณสี่แยกราชประสงค์แล้วนะคะไม้เสื้อดำ
พี่พีพี่
ลงมา ล่าสุดนะคะในส่วนของผู้ชุมนุมเนี่ย ก็ปรากฏตัวของคุณไม้ระยองนะคะนายภานุพงษ์จัดนอกเนี่ยก็เดินทางมาถึงบริเวณสี่แยกราชประสงค์แล้วนะคะ ขณะนี้ ก็มีการชูป้ายข้อความนะคะ มันไม่มีรถไอ้นั่น อยู่นู่นเสื้อเสื้อดำอ่ะ
โดนโดนลุม
อยู่ตรงนู้นนั่นแหละอยู่ตรงนู้นเออ บ่ไหวเด้อ หูหูดับ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะ
คผสิงห์บุรีครับนะครับที่อยู่บนผิวการบนทางเดินเท้านะครับเปิดช่องนะครับสักเล็กน้อยนะครับให้การทางประชาชนนะครับนะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับจะได้เดินขึ้นบนทางเดินเท้านะครับนะจุดไหนเป็นช่องทางให้เข้าเนี่ยครับยกมือไว้เลยนะครับขอความกระทำความผิดอยู่นะครับนะผมประกาศแจ้งท่านแล้วนะครับว่าท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับให้กลับขึ้นสู่บนผิวการจราจรทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทางเจ้าที่ตำรวจจะได้สามารถจัดการจราจรนะครับให้กับประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนนะครับสามารถนะครับขับรถสัญจรไปมานะครับได้ตามปกติไม่สร้างความเดือดร้อนและผลกระทบในภาพรวมนะครับขอความร่วมมือ
อ่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะคุณไม้ระยองนะคะแล้วก็ตัวแทนแกนนำนะคะ ซึ่ง ก่อนก่อนหน้านี้มีการประกาศเป็นแกนนำรุ่นสองนะคะ
นะครับจุดรถคันขาวข้างหน้านะครับท่านสามารถนะครับขึ้นทางเดินเท้านะครับ นะและประกอบกิจกรรมของท่านตามปกติขอความร่วมมือนะครับในส่วนของสื่อมวลชนนะครับที่ใช้กล้องภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวในการบันทึกภาพนะครับขอบคุณนะครับนะฮะต่างๆนะครับภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนำมาพิสูจน์ทราบในเรื่องของตัวบุคคลนะฮะให้พวกท่านนะครับได้กลับขึ้นสู่บนทางเดินเท้าตามปกติเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณมากครับน้องๆนักศึกษานะครับนักเรียนนะครับนะนะครับที่อยู่นะครับบนผิวการจราจรขอความร่วมมือเช่นเดียวกันนะครับกลับขึ้นสู่บนทางเดินเท้านะครับเพื่อเปิดการใช้รถใช้ถนนตามปกติไม่กระทบต่อประชาชนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ใช้รถใช้ถนนในขณะนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะบรรยากาศก็ยังคงเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะกลุ่มมวลชนก็เข้ามายังพื้นที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะโดยมวลชนเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางนะคะด้านขวามือมีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้านซ้ายมือเป็นกำลังควบเอ่อชุดควบคุมฝูงชนนะคะอยู่บริเวณตรงจุดนั้นกั้นพื้นที่ไม่ให้มาจากทางฝั่งถนนสุขุมวิทนะคะไม่ให้มาสมทบตรงบริเวณจุดนี้ โดยในส่วนของผู้ชุมนุมนะคะมีหลากหลายค่ะทั้งประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานนะคะแล้วก็มีการชูสามนิ้วแล้วก็มีการชูป้ายข้อความสัญลักษณ์ต่างๆค่ะ ไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วอะ
ให้เขาดูบรรยากาศไปแล้วกัน
เออ
คนเยอะ
คนเยอะเหมือนกันแต่ตำรวจก็เยอะ ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ห้างยังคงเปิดให้บริการปกตินะคะ ตอนนี้มีการเดินเคลื่อนย้าย ขยับจาก ราชประสงค์นะคะเดิน ทำอะไรวะ เจ้าหน้าที่ถอยล่นกลับไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นวะ ตอนนี้คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนที่เคย ออกมากระชับพื้นที่บริเวณจุดนี้ได้ถอยกลับไปบริเวณฟุตบาทนะคะ ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยขยับเข้ามา อยู่ตรงกึ่งกลางสี่แยก ราชประสงค์ค่ะ โอ้
เหมือนดันแบบ
โอ้ตรงนู้นทำอะไรนะ มาอีกเหรอมาเติมเหรอหรืออะไร
เพราะว่ามีเด็กจุฬาจะมาจากทางนี้
อ่า
เด็กจุฬาตรงนั้นเต็มเลย
โอ้ผู้ใดขึ้นมาโอ้ มันยั่วตกใจ
เดี๋ยวฉัน อ๋อนู่น
ฮะ ไม่เห็น
โอ้ยนู่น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 เหมือนแบบ
อย่าง
พวกพอพอ
ตอนนี้นะคะในช่วงในในส่วนของเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนเนี่ยก็ถอยร่น กลับไปอยู่บริเวณฟุตบาทนะคะ ทำให้ เจ๊ตาย เจ๊ตาย ไอ้ โป้งมันถามหา เนี่ยมันถามหาอยู่เนี่ย นู่นอยู่นู่น ก็ตอนนี้ในส่วนของมีกลุ่มประชาชนนะคะขึ้นไปยืนบริเวณใกล้กับป้ายราชประสงค์นะคะ แล้วก็มีการประกาศบางอย่างนะคะโดยเราไม่สามารถเข้าไปตรงจุดนั้นได้นะคะ มาแล้ว พี่ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยว เราไปฟังในส่วนของ แกนนำนะคะคุณไม้ระยองพูดว่าอะไรเดี๋ยวเราไปฟังกัน
ขอข้อมูลหน่อย
ถาม คุณไม้คะวันนี้เราเรายืนยันคุณไม้
สัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะแต่แต่วันนี้เรายืนยันจะอยู่ตรงนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ จะยังอยู่ตรงนี้กันใช่ไหมคะ
ห่างนะคะห่างนิดนึงค่ะ ห่างหน่อย
คืออย่างวะ คืออย่างเขาต้องยืนอยู่แนวนี่บ่ คือเขารออะไร
ห่างหน่อยนะคะ ข้างหลังอ่ะห่างนิดนึงเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เฟซเปิดได้ไหมไปเลทเฟซเฟซ เฟซเปิดไปเลทฮัลโหลครับ
ตรงนี้เองนะคะ ในส่วนของแกนนำนะคะ คุณไม้ระยองก็เดินไปหา มวลชนนะคะจุดบริเวณสี่แยกราชประสงค์นะคะ โดยทางด้าน
พี่เกดเอาไงพี่
เอาตรงนี้แหละนะคะยังคุณไม้เนี่ยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
เดี๋ยวก็เดินมา
ยังครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
ประเมินสถานการณ์กันก่อนนะครับ
ให้ไม้ ยืนตรงนี้ ให้ไม้ยืนตรงนี้เป็น center
อ่าโอเค
ทางหน่อยค่ะทางหน่อย
ตรงนี้นะ โอเคนะ
แยกทางค่ะแยกทาง
ให้สื่อถอยหน่อยนะครับถอยหน่อยนะครับถอยทั้งหมดเลยครับ ถอยทั้งหมดเลยครับ
อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอเค หากล้องใจไม่เจอแล้วตอนนี้
พี่หนุ่ยประสานพี่แล้วใช่ไหมเรื่อง
แต่ประสานมาแต่ยังไม่ได้บอกว่าโทรมาเลย
กล้องพี่ไม่รู้อยู่ไหนนะ
พี่ไปทางนู้น
เขาหมุนไปหมุนมาไม่มี
ไปมาตอนนี้พี่ไม่รู้พี่จะจับกล้อง
แล้วพวกเราอยู่ไหนหมด
ขอโทษพี่นะคะ พี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้จะจับได้ได้โอเค
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยครับ
รอสักครู่นะคะตอนนี้คือพวกหนูไม่มีเสียงกันเลย รอเครื่องเสียงนะคะ ข้างหลังอย่าดันนะคะ
ตอนนี้เองในส่วนของแกนนำนะคะ ก็นำโดยคุณไม้ระยองเนี่ยก็อยู่บริเวณพื้นที่สี่แยกราชประสงค์แล้วนะคะ ตอนนี้คือยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลหรือสัมภาษณ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็รออีกสักครู่หนึ่ง ขณะที่บรรยากาศด้านนอกเองในส่วนของ ผู้ชุมนุมก็ยังคง ชุมนุมอยู่สี่แยกราชประสงค์นะคะ แล้วก็มีการตะโกน รัฐบาล
เวลานี้เลย ยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลย
เราไม่
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอพี่รอ
อ่าได้
รออีกสองคน
ได้ได้เดี๋ยวพี่จะกลับ ตอนนี้พวกหนูไม่มีใครมีเสียงนะคะ เสียงไม่ได้
สองชั่วโมง ผมล้มพี่ลากผมไปด้วย
เขาส่งเขากลับมา ตามเกต พี่คะห่างนิดนึงนะคะบรรยากาศใจเย็น แล้วก็แล้วก็มันมีสองเลนเลนไหน
ใจเย็นไหม
ตอนนี้เองนะคะในส่วนของแกนนำเนี่ยก็ยืนอยู่บริเวณจุดนี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะโดยโอบล้อมด้านข้างก็เป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้ายึดพื้นที่พื้นผิวถนนบริเวณสี่แยกราชประสงค์ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันน้องน้อง
เขาดันน่ะ
อย่าดันไง คนละไม้คนละมือมากเลย พี่บาลอนอยู่ไหนวะ
มันแน่นมันแน่นไปนะครับมันแน่นไป
พี่บาลอนอยู่ไหน พี่บาลอน อยู่ไหนอ่ะ